ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับผมนี่ ยางกันยุงนะครับ ผมยางกันยุงไม่ใช่ยากันยุงนะครับผมยางกันยุงนะครับก็ นี่นะครับผมยางกันยุงนะครับก็แล้วก็อยู่กับพี่กดด้วยนะครับ NNK Channel นะครับก็อันนี้นะครับเป็นประตูที่เราใช้เหล็กทำขึ้นมานะครับ มันก็จะมีรอยห่างแบบนี้นะครับเราก็จะใช้ยางกันยุงอันนี้นะครับอันนี้นะครับแคะแซะแงะซื้อมาจากร้าน <coughs> ร้านขายกระจกนะครับร้านส่งกระจกนะครับก็เราก็สามารถซื้อมาได้ม้วนเนี่ย100 กว่าบาท120นะครับผมเนี่ยม้วนเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยนะครับนี่ครับ ยางกันยุงตัวนี้นะครับก็จะใช้อะไรพี่กด
หัวพีครับ
หัวพีนะครับสกรูหัวพียิงเหล็กนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ นี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่พี่กดถุงละ
ถุง 35 บาทครับ100 ตัว
35 บาท100 ตัวนะครับ100 ตัว35 บาท ก็ นี่ครับยางกันยุงนะครับ100 กว่าบาท ก็อันนี้เนื่องจากเราทำเองนะครับก็จะมีรูแบบนี้เราก็จะเอาตัวนี้มาทำการยิงใส่นะครับ นี่ครับผมก็จะแปะลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะยิงใส่นะครับก็จะใช้พี่กด NNK Channel นะครับผมนี่ครับ
จับไปนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับผม
เดี๋ยวนะไม่เป็นไร
นี่ครับพี่กดกะมาแล้วนะครับก็เราจะทำเป็นขั้นตอนนะครับเราจะไม่รูดยาวทีเดียวนะครับ นี่ครับก็ตัดนะครับใช้คัตเตอร์ตัดง่ายๆเลยนะครับ ยางก็มีการนิ่มนะครับผม นี่นะครับเขาเรียกว่ายางกันยุงนะครับไม่ใช่ยากันยุงนะครับ ถ้าเป็นของเป็นพวกของเขาโดยตรงนะครับนี่ครับจะมีร่องใส่ใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
แต่ของเราอ่ะเป็น
เราจะยิงติด
ของเราเป็นเหล็กนะครับเราจะ
เราจะยิงติด
DIY เอาเลยนะครับยิงติดเอาเลยนะครับ นี่นะครับติดลักษณะไหนพี่กดข้างนี้หรือไง
ไม่ใช่ครับ
กลับข้างเอาข้างนี้ขึ้นแล้วเท่านั้น นี่นะครับก็เราจะยิงด้านหนานะครับ
ลักษณะของจะเป็นแบบนี้
ให้ลูดไปกับ ตัวผนังนะครับ ซึ่ง อันนี้นะครับก็ยุงก็จะเข้าไม่ได้ใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
นี่ครับพี่กดนะครับเป็นคนถนัดซ้ายนะครับ ระวังนะครับระวังจะยิงเข้าไป โดนมือนะครับ นี่นะครับผมก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างนี้เลยอ่ะพี่กดไล่ต่อครับผม เราจะดึงล่างเลยไหมพี่กดดึงล่างเลยไหม
ไม่ ครับเราจะค่อยๆไล่ลงมาครับเวลานั้นมันจะไม่สนิท
ฮะ
เราต้องค่อยๆไล่ลงมาครับ
อ๋อ พี่กดจะค่อยๆไล่นะครับกลัวไม่สนิทนะครับนี่ครับ งานก็จะออกมาแบบนี้นะครับก็ยุงก็เข้าไม่ได้แล้วนะครับ
ก็เราทิ้งระยะห่างสัก30 เซนนะครับกำลังสวย
อะไรนะ
ทิ้งระยะห่างการยิงสัก30 เซนนะครับ
อ๋อโอเคครับ นี่นะครับผมก็ ตัว นี่นะครับหัวพีนะครับนี่เป็นผลงานของหัวพีเลยนะครับก็จะบีบตัวยางลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับก็จะแน่นมากนะครับ ยุงนี่ ยุงจะเข้าได้ไหมพี่กด
ถึงก็ร้องจากครับ
ยุงร้องจัก
ใช่ หาทางเข้าไม่เจอ
อ๋อ นะครับ หาทางเข้าไม่เจอเนื่องจากโดนยางบังไว้ ใช่ไหมพี่กด นี่นะครับ นี่นะครับผมนี่นะครับช่างกด NNK Channel นะครับผมก็ ทำไมต้องนั่งพี่กด
ติดพุงครับ
มันก้มไม่ลงนะครับ พี่กดบอกว่าก้มไม่ลงนะครับติดพุงนะครับ นี่นะครับผมก็งานก็จะออกมาสนิท แบบนี้นะครับ นี่คือยางกันยุงนะครับ เฉียบมากนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอะไรที่
สวยงาม
เราทำเองใช่ไหมพี่กด
ประหยัดด้วย
ประหยัดมากไหม
มากครับ
ประหยัดมากแน่นะครับเพราะว่าบานเนี้ยที่เราทำกันนะครับก็ถ้าเป็น ร้านกระจกนะครับ
ก็จะหลายบาทครับ
ก็ไม่ต่ำหมื่นนะครับไม่ต่ำหมื่นแน่นะครับ ส่วนที่เราทำไปนะครับหมดไป
หลักพันครับ
3,000 นะครับ หมดค่ากระจกไปบานละ1,000นะครับ เหล็กอีก1,000นะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถเป็นบานเลื่อนได้นะครับนี่อันนี้อ่ะพี่กดช่วยเลื่อนให้ดูหน่อย นะครับ นี่นะครับก็งานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ครับก็จะฟูดมาอย่างนี้อ่ะพี่กดดึงกลับไปครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สุดยอดนะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็อยากจะได้ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับพี่กด อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว
ทำอะไรครับซ้ำเหรอ
อันนี้มัน
นี่นะครับพี่กดบอกว่ามันอ้าก็ต้องซ้ำเข้าไป นี่นะครับยิงสมิธลีซะเลย ก็นี่นะครับก็ส่วนเป็นด้านนี้นะครับก็จะเห็นรูแบบนี้นะครับจริงๆนะครับเราใช้เหล็กฉากนะครับมาแปะก็ได้นะครับ แต่แค่แงะนะครับจะใช้ยางกันยุงนะครับผมแปะเอานะครับก็เดี๋ยวพี่กดจะแปะลักษณะแบบนี้นะครับ แปะด้านนี้นะพี่กดนะเอาด้านน้องขึ้น นะครับก็จะแปะลักษณะแบบนี้นะครับก็เป็นยางกันยุงนะครับใช้ให้คุ้มซื้อมาแล้วนะครับเหลือเยอะนะครับผมอ่ะพี่กดจัดการครับผม นี่นะครับก็พี่แคะนะครับก็จะช่วยพี่กดดึงด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็แน่นเกินไปก็ไม่ดีนะครับนี่ยางกันยุงนะครับ นี่วิธีการยิงนะครับดูท่านะครับดูท่าแล้วก่อน อุ้ย
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่า
นี่ หักขาไอ้ไม่ขา
ถอดขา
หลุดนะครับหลุด นี่นะครับ
มาง่ายมาง่าย
ฮะ
มาง่าย
มันจะหมิ่นเปล่า นี่นะครับระวังมือพี่แคะด้วย นี่นะครับก็สนิทแบบนี้เลยนะครับ ก็จะสวยงามนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับแอร์ก็ไม่ออกด้วยใช่ไหมพี่กด
ครับผมแล้วก็กลิ่น
พูดไม่ได้นะครับกั้นใจยิงนะครับ
อะไรก็ที่ไม่พึงส่งก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะเพราะว่า
กินอะไร
มันมีกลิ่นตดกลิ่นอะไรเงี้ย
กินตดนะมันต้องอยู่ข้างในแล้วมันออกมาแล้วพี่กด
อันนี้คือการกลิ่น
ประจำนะครับตัวเองนะครับตดในแอร์นะครับพี่กดนะครับ
ไม่ใช่
NNK Channel นะครับ ตดประจำนะครับในแอร์นะครับพี่นุ้ยก็บ่นนะครับ
เขาเรียกว่าเลือดลมมันเดินครับไม่ใช่ว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะ เลือดลมมันเดิน
นี่นะครับ ก็ดูนะครับลักษณะงานนะครับก็จะเนียนๆนะครับผม นี่ครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ก็นี่นะครับผมลักษณะงานนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับเรียบเนียนปิ๊บนะครับก็นี่ครับติดเลย ติดเลยนะครับติดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยงามนี่ก็เหมือนกันนะครับใช้เหล็กฉากมาคาบตัวนี้ไว้นะครับแต่แคะแซะแงะก็ไม่คาบนะครับแคะแซะแงะอยากจะให้พี่กดนะครับติดข้างนี้นะครับ
ฮะ
ติดข้างนี้ครับผมพี่กด มันจะได้ เนียนๆนะครับนี่ครับมีรูนะครับ ก็กลัวน้องในตัดนะครับกลัวน้องในตัดจะโดนนะครับ เพราะว่าอันนี้นะครับมันเหล็กกับเหล็กนะครับก็จะเอามายิงกลางเลยแล้วกันพี่กดนี่นะครับเราก็จะใช้เป็นกันชนอีกด้านหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งอ่ะพี่กดพี่แค่จับไว้แล้ววัดเอาไป นะครับนี่ครับวิธีการวัดพับไม่พอถึงระยะห่างพี่กดก็ตัดได้เลยนะครับ ตัดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ยางกันยุง100 กว่าบาทนี่บานนึงก็เหลือนะครับเหลือนะครับ
เดี๋ยวขอลองก่อนว่าติดแบบไหนดี
ฮะอะไรนะ
เดี๋ยวดูก่อนนะเอาไงดี
เอานั้นแหละแปะเลยเอ้ยแบบนั้นเลยนะครับก็จะแปะลักษณะแบบนั้น
เอานะอันนี้ไว้นอก
ทำไม
มันเป็นนี่
อ๋อจะเอาอันใหญ่ไว้นอกได้ครับอันไหนก็ได้นะครับพี่กดเป็น ชอบเล่นท่านะครับท่ามากท่าเยอะนะครับ
เรื่องไม่พอ
เรื่องเยอะเรื่องมากนี่นะครับ นี่นะครับผมก็เป็น เขาเรียกอะไรเขาเรียกเป็นการประหยัดใช่ไหมพี่กด
ประยุกต์ใช้
ประยุกต์ใช้นะครับผมทำใช้ไม่ได้ทำโชว์ใช่ไหม นี่นะครับผม ก็ที่พี่กดนะครับบางทีกดไปแน่นไปยางจะปิ้นนะครับพี่กดก็ทำการคืนนะครับคืน หมุนคืนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ถ้าใครนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็แบบนี้นะครับเอาไปใช้ตามแบบอย่างได้นะครับยางกันยุงนะครับก็ที่ใครที่ใช้อยู่ที่เป็นปีเนียมก็สามารถเราเอาไปติดตั้งเองได้ใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับ
นี่นะครับ เบาๆพี่เบาๆเบาๆนะครับพี่กดเบาๆหน่อย ทำแรงนะครับ นี่ครับก็ง่ายๆใช่ไหมพี่กดเจอหัวพีเข้าไปฮะ ทำงานง่ายนะครับก็ตัวที่บานออกอย่างนี้นะครับก็จะทำการหนีบไปด้วย จะช่วยหนีบยางไปด้วยนะครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับ ง่ายไหมพี่กด
ง่ายครับ
นี่นะครับผมก็จะติดลักษณะแบบนี้เลยนะครับ สวยงามอร่ามแท้นะครับแบกระบือนะครับผม นี่ครับนั่งอีกแล้วนะครับเพราะว่า ยืนทำไม่ถนัดใช่ไหม ติดพุงนะครับผมติดพุงกินเยอะนะตัวก็ใหญ่กินเยอะด้วย นะครับ
ทำไมกินเลยก็ไม่อิ่มนะครับ
ไม่กินหิวอีก กินเยอะนะครับก็ ผายลมตลอดนะครับอยู่ในห้องแอร์นะครับก็ผายลมตลอด นี่นะครับเอาให้สุดไปหมดเลยเอาให้สุดแล้วก็ตัดออกเอาให้สุดเลยเอานั่นแหละ นี่นะครับผมก็ติดแบบนี้นะครับก็ลักษณะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับตัดออกง่ายๆนะครับก็ลองปิดให้ดูหน่อยนะครับ นี่ครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับปั๊บ เป็นยางอย่างนี้เลยนะครับ สวยนะครับผมสุดยอดนะครับผม ก็นี่นะครับผมถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปติดยางกันยุงแบบนี้นะครับผมมีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามพี่กดในช่อง
NNK Channel ครับผม <coughs> มีทั้งช่างมีทั้งกินนะครับ
NNK Channel มีสายช่างด้วยมีสายกินด้วยนะครับสายเที่ยวก็มีนะครับก็อย่างนี้นะครับก็ การที่แคะแซะแงะทำให้ดูนะครับ ก็ซึ่งไม่มีใครทำให้ดูนะครับ ผมก็เอามาทำให้ดูนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ